เหมือนเราคอเคล็ดปกติ อะไรอย่างเงี้ย จะตกหมอน เหมือนคอเคล็ดปกติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้นอนตกหมอน ก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าพอเช้าอีกวันหนึ่งอะจะไปทำงาน
เออ
เหมือนเรารีบลุก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่าแปลบขึ้นมาตรงเส้นคอข้างหลังเรา ก็เลยแบบหนูต้องประคองคอเดินไปหาแม่ว่า "แม่หนูเจ็บมากเลย แบบว่า อืม ไปทำงานไม่ไหว ต้อง ต้องไปโรงพยาบาลเลย"
จ้ะ
วันนั้น admit ไปกี่วันคะวันนั้น
ใช่ ประมาณ สามหรือสี่ วันเนี่ยแหละค่ะ นอน จริง ๆ อะคุณหมออะอยากให้ ให้อยู่โรงพยาบาลจนกว่าอาการจะหายจนถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือมันจะไม่ได้หายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะค่อย ๆ ดีขึ้นเรื่อย
อ่ะยูโรก็ไปเยี่ยมด้วย
อืม ไปเยี่ยมด้วย
ๆค่ะใช่ค่ะ เพื่อนเขาก็ไปเยี่ยม มีสลงสลัดไปเยี่ยมนะคะ ไปกับพี่ตั้มด้วย
เขาไปเยี่ยมกี่วันคะที่เราอยู่โรงพยาบาล
วันเดียว วันเดียวพอ <laughs>
มีบอกอะไรไหมว่าให้กำลังใจเราอะไรยังไงไหมพิงพลอย
เขาก็อวยพรเป็นฟีลแบบชาวพุทธนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งสึกมา เราก็เรียกเขาทิด ทิด อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อวยพร หวัง ก็ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วแบบในคลิปอะไรที่พี่ตั้มลง ใช่ค่ะ
จริงๆเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมตอนหลังเขาบวชออกมาเออเรา
ถ้าช่วงแรก ๆ อาจจะเปลี่ยนค่ะ แต่ว่าเขาก็เป็นเขาเหมือนเดิม <laughs> ใช่ค่ะ
เออ
แต่เขาก็นิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่แบบว่าเขาไปบวชเรียนมา
อืมจากจากนี้สุขภาพของพิงพลอยเราต้องระมัดระวังอะไรอีกไหมเอ่ยเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมถ่ายละครลุยอะไรอีก
ก็ต้องระวังเรื่องคอเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่กล้าขยับคอแรง ๆ แล้วช่วงนี้เราก็ คือมันมีโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นได้อีกค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานอนน้อย หรือว่าพักผ่อนน้อย
ตอนนี้หายสนิทแล้วไหมคะอาการคอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเรื่องความเจ็บก็หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกหนูก็ยังกลัวเหมือนเดิมว่าแบบว่าจะหายแบบ เอ๊ย จะกลับมาเป็นอีกหรือเปล่า
ยังต้องหาหมอ follow ต่อเนื่องไหม
เอ่อ คุณหมอก็มีนัดบ้างค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีอาการอะไรมากก็ไม่ต้องไปก็ได้ ถ้าเกิดมี มาหาหมอตอนมีอาการก็ได้ค่ะ ก็จะให้ฝังเข็มไม่ก็กายภาพ
จริงๆมีอาการป่วยบ่อยไหมพลอยเอง
หนูค่อนข้างป่วยบ่อย <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่ามีข่าวดีอันหนึ่ง ก็คือหนูได้งดยาจากไทรอยด์ค่ะ ใช่ เพราะว่ารักษาก็มา มา สอง ปีแล้ว คุณหมอก็ให้หยุดยา
อืม
ตอนนี้ก็คือไม่ต้อง
ก็คือไม่ต้อง
ใช่ อะไรนะ?
ตอนนี้ก็คือไม่กินยาไม่อะไรแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้หยุดยาแล้ว ไม่ได้กินยาแล้ว
แล้วต้องระวังอะไรอีกไหมเวลาไทรอยด์มันก็ต้องแบบดูแลเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยทุก
เออ
อด้วยค่ะ
อย่าง
เรื่องอาหารด้วย แล้วก็เรื่องพักผ่อนเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามันก็ยาก เราทำงานก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาพักผ่อนน้อย แต่ก็จะพยายามพักผ่อนให้มาก ๆ ค่ะ
อืมช่วงนี้เวลาพักผ่อนเรายังไงเหมือนว่าเดี๋ยวต้องมาลุยละคร
ใช่
ถ่ายอีก
ใช่ค่ะ ก็มีเวลาพักผ่อนก็มีแอบไปแวบเที่ยวบ้าง ไปเติมพลังให้ตัวเอง แล้วก็กลับมาทำงาน
แฟนๆค่อนข้างห่วงสุขภาพพิงพลอยเนาะเพราะว่าเป็นแบบ
เข้าโรงพยาบาลบ่อยเหลือเกิน
เออ เข้าโรงพยาบาลเออ
ใช่ค่ะ เข้าโรงพยาบาลบ่อย
เออ
ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ก็หวังว่าปีนี้ก็น่าจะสุขภาพดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
จริงๆปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก ค่ะ
มันมันแบบ
เอาเลยเป็นประเภทมาแล้ว
เออ
ใช
ตั้งแต่
มันจะเป็น่เพศหรือเปล่า
ปีที่แล้วหนักกว่านี้อีกค่ะ <laughs>
ปีที่แล้วเจออะไรบ้างนะเล่าให้ฟัง
ปีที่แล้วคือเป็นโควิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เป็น
อืม
เอ่อ อาหารเป็นพิษเข้ากระแสเลือดไปอีก หนึ่ง รอบ ใช่นอนโรงพยาบาลตลอดเลยค่ะปีที่แล้ว
เออ
แต่ปีที่แล้วเหนื่อย เหนื่อยมากค่ะ แล้วก็ไม่สบายค่อนข้างบ่อยมาก อย่างปีนี้ก็ยังน้อย
จริงๆป่วยบ่อยไม่สบายบ่อยต้องหาคนมาดูแลไหม
อะไรนะคะ
ต้องหาคนมาดูแลไหม
ต้องหาคนมาดูแลไหม
คุณหมออะเหรอคะ <laughs> ก็ เออเอาเป็นว่าหนูดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นแล้วกันค่ะหนูจะได้ไปดูแลคนอื่นน่ะเป็นไง
แล้วมีหนุ่ม
มีหนุ่มๆอะไรอย่างงี้ไหมหนุ่ม
<laughs> หนุ่มเหรอ
ๆหนุ่มๆมาดูแลบ้างไหม
<sighs> ไม่มีเลยค่ะ
ถ้าถอนหายใจเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะก็หนูทำงานทุกวันด้วยก็ไม่มีเลยค่ะ
จริงๆเขาแบบว่าข่าวเราจิ้นกับยูโรจิ้นกับคนนู้นคนนี้หรือเปล่ามันทำให้แบบไม่มีใครกล้าเข้ามาเขาทุกคนคิดว่าแบบเอ้ยเราเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมจริงๆหนูว่าไม่นะหนูว่าเขาก็น่าจะเข้าใจเรื่องคู่จิ้นนะคะก็คือเราแค่จิ้นกันอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แบบแบบเป็นคู่จริงอะไรขนาดนั้นใช่
อ๋อแต่แบบทีท่าของยูโรมันก็เหมือนแบบเอ้ยแบบเขาชอบเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ยูโร อืม
เหรออืม
เออเวลาเขาให้สัมภาษณ์เขาก็จะเคอะเขินทุกครั้ง
อ๋อเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราก็เป็นคู่จิ้นกันใช่
มันไม่มีแบบโอกาสพัฒนาเลยเหรอ
โอกาสที่จะพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
โอกาสพัฒนาเหรอคะคือตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะมันก็คง
พี่พลอยพูดแบบปิดเป็นโอกาสมากเลยอ่ะ
เออ
<laughs> ปิดโอกาสผู้ชายเหรอคือจริงๆไม่คือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่าทุกความสัมพันธ์มันก็ต้องเริ่มมาจากเพื่อนก่อนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันความสัมพันธ์ข้างหน้าก็คงไม่ได้แบบว่าพัฒนายากค่ะ
เออ
เออ
ใช่ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรนะคะ
เขาจะสเปคเราเป็นไหมอะ
ถามว่าใช่สเปคไหมเหรอคือหนูก็ไม่ได้มีสเปคตายตัวค่ะแต่ว่าเขาก็เป็นคนน่ารักใช่ค่ะ
เขาหยอดเราบ่อยไหมอะ
ฮะ
หยอดหยอดเราบ่อยไหม
ไม่นะหนูว่าเขาน่าจะหยอดแบบเป็น feel แบบมุกตลกของเขาอะไรแบบนี้มากกว่า
เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เราไม่รู้เออเว
แล้วเหรอ
เวลาไลฟ์สดเขาก็พูดถึงชื่อพิงอะไรตลอดพูดถึงนู้นนี่นั่นตลอดพิง
อ๋อเหรอ <laughs> เป็นมุกของเขามั้งใช่เขาก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบชื่นใจแบบคู่จิ้นยูพิงไงใช
แต่เพื่อนร่อบข้างก็เชียร์แรงอยู่นะ
เชียร์เนาะ
อะไรนะคะ
เข้มก็เชียร์แรงอยู่
เออ
เข้มเหรอเชียร์หนูด้วย
เออ
เออ
อืมไม่ไม่รู้ใช่คะก็นั่นแหละค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
แล้วพอเวลาไปร่วมงานกับเข้มอย่างเงี้ยเข้มมีแซวบ้างไหมแบบในละคร
ไม่มี <laughs> ใช่ไม่มีเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
เพราะเดี๋ยวจะมีละครคู่กับเข้มด้วยเนาะอ่าของเรา
ใช่ค่ะก็เรื่องเมืองแก้วก็จะได้เล่นละครกับเข้มด้วย
ถ่ายทำไปถึงไหนยังไงบ้างล่ะคะละคร
เออ
ก็ถ่ายได้ประมาณสักระยะหนึ่งแล้วค่ะแต่ก็เรื่องด้วยบทด้วยก็ยังต้อง ดูดูดูอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นเอ่อละครย้อนยุคค่ะก็จะดูละเอียดนิดนึงแล้วก็เรื่องเขียนบทด้วย
ได้ชมเมื่อไหร่คะละคร
อะไรนะคะ
ละครได้ชมเมื่อไหร่
เมืองแก้วเหรอคะ เมืองเมืองแก้วน่าจะช่วงปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า
น่าจะปีหน้าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแผนลวงบ่วงมารยาน่าจะได้ดูปีนี้ค่ะใช่
โอ้ เออ
เอาเขาถามถึงความสวยความงามนิดนึงวันนี้ชุดออกงาน
นะคะ ค่ะผม
อ่าเป็นไงบ้าง
ชอบไหมคะ
สวยค่ะวันนี้วิบวับมาก
<laughs> เอ้าถ้าเกิดว่าบอกไม่ชอบก็ไม่ได้อีกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคะ
เลือกเองเลยไหมคะวันนี้กับชุด
วันนี้เหรอคะก็คือคุยกับพี่สไตลิสต์เหมือนกันค่ะใช่ก็แบบว่าวันนี้เขามีธีมงานเป็นแบบ glitter อะไรอย่างงี้เนาะมีเออขาวครีมทองดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาในแบบลุค pink gold เป็นแบบว่า pink ก็พอกับชื่อเราด้วยแล้วก็เป็น gold gold ตามธีมเขา
พิงพลอยเวลาจับเสื้อผ้ามันยากไหมเวลาเราออกงานแต่ละทีเพราะว่าแบบคนค่อนข้างจับจ้องเราเนาะแบบคราวที่แล้วแบบเหมือนเราออกอีเวนต์คนก็จับจ้องว่าเอ้ยมันมันไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราเลือกเสื้อผ้าแต่ละทีมันแบบ
ค่ะ ฮะ อ๋อ เออถามว่ายากไหม คือหนูว่าไม่ไม่ไม่ยากมาก แต่ว่ามันจะยากตรงที่หุ่นหนูมากกว่าเวลาแบบเลือกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูอะตัวเล็กเราก็จะหาแบบชุดที่มันแบบว่าพอดีกับตัวเราแล้วก็ใส่ให้เหมาะสมกับงานค่ะ แต่ว่าพี่ๆสไตลิสต์ที่แบบคอยดูแลค่ะเขาก็จะคอยดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็คุยกันว่าเราอยากได้อะไรแบบไหน ก็อยากให้มันออกมาดีทุกลุคเอ่อทุกครั้งที่ออกงานค่ะ
เราว่าเราเซ็กซี่ไหมเวลาแบบเราใส่เสื้อผ้าออกงานอะไรอย่างเงี้ย
หนูเหรอ
อืม
หนูว่าหนูไม่เซ็กซี่นะ แต่ว่าวันเนี้ยนิดนึง <laughs> ใช่ วันนี้อาจจะแบบว่าแปลกตาจากแบบทุกคนหน่อย ใช่ค่ะ เพราะวันนี้แบบว่าเป็นงานกลางคืนด้วย ก็แบบอยากให้ทุกคนแบบว่าเห็นลุคที่แบบแปลกตาขึ้นค่ะ
ปกติมันจะหวานๆหน่อย
อ่าใช่ อย่างรอบที่แล้วแบบไปออกงานอยู่เลยนะ ก็จะแบบว่าฟูๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเคล็ดลับดูแลตัวเองล่ะคะของพิงพลอยเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ช่วงนี้กลับมากินคลีนค่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้กินแบบจ๋าขนาดนั้นนะคะ ก็จะแบบมีกินบ้างเป็นบางช่วง แล้วก็เอ่อกินอาหารแบบไม่รสจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรยังไงไหมลูกเออ
ตอนนี้เหรอ เพิ่มขึ้นมานิดนึง <laughs> ตอนนี้ตอนนี้สี่สิบแปดค่ะสี่สิบแปด
กินคลีนเพราะว่าน้ำหนักขึ้นเหรอ
ก็น้ำหนัก
เปล่าคือเหมือนแบบหนูกังวลด้วยมั้งพอเราอะเพิ่งหายจากไทรอยด์ใช่ไหมคะพอเราไม่ได้กินยาหนูก็เลยรู้สึกว่าเออเราแบบหันมากินอาหารสุขภาพอะไรอย่างงี้แบบเดี๋ยวไทรอยด์กำเริบ